ครับสวัสดีครับผมชื่อนายปียรสทองขาวนะครับชื่อเล่นชื่อว่าเอิร์ธนะครับ ผมมาจากพิษณุโลกครับโรงเรียนน้ำรินพิทยาคม ด้วยความที่ผมเป็นเด็กบ้านนอกนะครับเงินก็ต้องใช้เรียนก็อยากได้เรียนนะครับเลยมาเลือกฝึกงานอย่างนี้ดีกว่า พอดีว่ามีอาจารย์พีเขาไปแจกทุนให้ครับ ใช่ครับไปแจกเป็นแนวให้ เอ่อตอนแรกผมสนใจทุนของปัญญาภิวัฒน์อยู่แล้วครับแล้วเห็นอันนี้เขาไปแจกว่าเป็นเกี่ยวกับ ซี พี เหมือนกันก็เลยเลือกมานี้ดีกว่า นอกจากว่าเราจะได้เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วเรายังได้แบบหาเงินด้วยตัวเองนะครับยืนด้วยตัวเองได้ไม่ต้องลำบากพ่อแม่ครับ ผมเลยเลือกมาทางนี้ครับผมเคยทำมาก่อนผมทำพวกยืนเครื่องใช้ อ่า อี โอ วี ยิงหาของอะไรพวกนี้ครับเขาสอนหมดเลยครับต่อให้คุณเคยทำมาก่อนหรือว่าไม่เคยทำพี่รุ่นพี่เขาจะสอนใหม่หมดเลยครับ ได้เงินเดือนครับเดือนแรกผมได้ประมาณหมื่นสองเกือบหมื่นสามเดือนที่สองผมได้หมื่นสี่ครับพุ่งยอดหน่อยวิ่งเดลิบ่อยวิ่งเดลินี่ได้บิลละสิบห้าบาทสำหรับผมที่บริษัท ผมก็จะฝากถึงน้องๆนะครับลองตัดสินใจให้ดีแต่ผมว่าอันนี้ขอให้น้องๆเข้าใจว่าการทำงานนะครับเรามาทำงานแลกเงินครับเราจะมายืนเล่นเฉยๆไม่ได้ครับเขาเราทำงานนั้นให้เขาเขาก็ให้เงินเราครับก็ขอให้ตั้งใจนะครับน้องๆ